สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนังพาเที่ยว
Real and View
แล้ววันนี้ก็อยู่กับหมวกนะครับ
อยู่กับน็อตด้วยครับ
ก็สำหรับรายการเรานะครับ หนังพาเที่ยวจะชวนคุยเรื่องราวเกี่ยวกับหนังและก็ซีรีส์นะครับ พร้อมกับความเห็นว่าควรดูโรงหรือรอสตรีมมิ่งดูดีหรือปล่อยผ่าน พูดคุยเกร็ดเล็กๆน้อยๆ ไม่เน้นรีวิวหรือสปอย พร้อมชวนเที่ยวตามรอยหนังหรือตามรอยโลเคชั่นที่ถ่ายทำ สำหรับวันนี้เราจะมาขอพูดเกี่ยวกับการ์ตูนญี่ปุ่น
อ่า
ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นหนังสือ ซึ่งก็คือเรื่อง Totto Chan
โตะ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 จังไป
โตโล ว่าแล้วว่าจะเล่นมุกนี้ อันนั้นโตโตโล
<laughs> ตอนนั้นโตะโตะโละ
เออ ก็ Totto Chan ต้องบอกว่าในระยะเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมาตัวหนังสือ Totto Chan เนี่ยเด็กหญิงข้างหน้าต่างเนี่ย เอ่อ เขาได้ถูกคัดเลือกให้เป็นหนังสืออ่านนอกเวลาระดับมัธยมนะตั้งแต่ปี
อือฮึ
สองห้าสองเจ็ด แล้วก็ได้รับการตีพิมพ์ ตีพิมพ์แล้วตีพิมพ์อีกแล้วก็ตีพิมพ์ต่อไปสำหรับต้นฉบับเนี่ยมันชื่อว่า Totto Chan The Little Girl at the Window ในภาษาอังกฤษนะครับ
อือฮึ
เขียนโดยผู้เขียนก็คือคุณคุโรยานางิเทสึโกะแล้วก็ได้รับการแปลเป็นภาษาไทย
อือฮึ
หรือว่าคนไทยจะรู้จักกันดีในชื่อว่า Totto Chan เด็กหญิงข้างหน้าต่าง
อ่า
แล้วต้องบอกว่าเรื่องนี้ได้บันทึกสถิติ Guinness World Record ให้เป็นวรรณกรรมเยาวชนเล่ม อ่า อ่า เป็นวรรณกรรมเยาวชนครองตำแหน่งหนังสืออัตชีวประวัติ
อ่าฮะ
โดยนักเขียนเพียงคนเดียวที่ได้รับการตีพิมพ์มากที่สุดในโลก
อ
แค่เฉพาะภาษาญี่ปุ่นเนี่ยในเวลา
ื ม
สาม ปีเศษสามารถขายได้ถึง หกล้านห้าแสนเล่ม
อืม
สาม ปีเองนะ แล้วก็ได้รับการตีพิมพ์เป็นภาษาอื่นๆกว่า สามสิบห้า ภาษา โดยภาษาไทยเนี่ยตีพิมพ์
อือฮึ
สามสี่ ครั้งในเพียงเวลาไม่ถึงปี
อืม
แล้วก็ขออ้างอิงสถิติหน่อยการจำหน่ายหนังสือเนี่ยเมื่อตอนปีที่แล้วเดือนกันยาปี สองพันยี่สิบสาม เขาพิมพ์ไปแล้วมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านเล่มทั่วโลก
อืม
อย่างนี้การันตี แต่ก็ต้องสารภาพว่าตัวเราเองยังไม่ได้มีโอกาสอ่าน แต่ว่าได้ยินชื่อนี้มานาน อาจจะเป็นด้วยความเป็นญี่ปุ่น หรือว่าเป็นหน้าปกไม่ได้ดึงดูดเรา แต่เราเชื่อว่ามันเป็นหนังสือดีที่เล่มหนึ่งที่ควรต้องอ่าน ยังอยู่ในลิสต์อยู่
อ่ะฮะคือสำหรับ Totto Chan เนี่ยเอ่อเราจะเปรียบได้กับเอ่อเจ้าชายน้อยได้ไหม
อ่ะอะไรเงี้ย
บนเชลฟ์ที่ไม่ว่าเราจะเดินไป
ต้องมีอยู่ในเชลฟ์อ่าก็เราก็ยังขายได้อยู่ได้เรื่อยๆ
ไม่ว่าจะปีไหนเราจะเห็นในเชลฟ์ใช่ อ่านวนิยายสำหรับเยาวชนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
สำหรับน้องหมวดที่ไม่ได้อ่านไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าสำหรับคนที่ไม่รักการอ่านเนี่ยณวันนี้เขาทำแอนิเมชันออกมาแล้ว
ครับเราก็ต้องบอกว่าคนที่ได้รับโปรเจกต์เนี้ยผู้กำกับก็คือชินโนสุเกะยาคุวะ
อือฮึ
เขาเป็นกำกับเกี่ยวกับโดเรมอนซีรีส์มาก่อนอ่าเขาก็ได้รับโปรเจกต์นี้ในการมาปั้นในเรื่องของ
อ่าใช่ ใช่
Totto Chan นะ
จริงๆไอ้ตัวอนิเมะเนี่ยก็คือภายใต้ของอ่า production ที่เป็น production ลูกของทีวีอาซาฮีอ่าก็คือไอ้
อืม อ่า
ชินอิแอนิเมชันก็เมื่อกี้อย่างที่หมวกบอก
อืม ครับ
ก็คือทำเรื่องของโดราเอมอนเครยอนชินจังอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ข้อดีนะข้อดีตรงเนี้ยมันเป็นสตูดิโอตามสั่งไหม
เออ
หมายความว่ามันไม่ได้เหมือนกับสตูดิโอจิบลินี่แหละ
ครับ
อ่าเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันน่าจะเดินไปตามเส้นของหนังสือ
อืม
ก็อย่างว่าแหละถ้าสตูดิโอจิบลิทำอ่ะเขาก็ต้องตีความในเวอร์ชั่นของจิบลิถูกไหม
อืม อืม
เพราะอย่างที่เรารู้ว่าอ่าคนทำสตูดิโอจิบลิเนี่ยเขาก็มี inspire จากหลายๆหนังสือเหมือนกันแต่ต้องผ่านความเป็นตัวเขาไง
อืม อย่างมิยาสกิเองเขาชอบเป็นพวกนิทานทางฝั่งตะวันตกอิทธิพลตรงนั้นก็มาเยอะ
อือฮึ แต่พี่ว่าเขาได้ inspire แหละจำจำเรื่องนกกระสาได้ไหมพี่ก็บอกว่าเขาก็ทำมาจากหนังสือของญี่ปุ่นนี่แหละ
อืม อ่า อ่า
และหนังสือเหล่านั้นก็เกิดในยุคสงครามโลกครั้งที่สองเช่นกัน
อืม อืม
และเรื่องนี้ก็คืออยู่ในสงครามโลกครั้งที่สองเช่นกันหมายความว่าอย่างน้อยๆเขาคงจะได้
อืม
inspire บางอย่างมาใส่ในตัวละครที่เป็นตัวละครเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นหัวขบถนะ
อืม ครับอืม
แล้วก็มองโลกในแง่ดีในสภาวะที่อดอยากของสงคราม
อืมเราต้องบอกว่าญี่ปุ่นนะเขาได้ผลกระทบจากสงครามโลกความโหดร้ายในสมัยนั้นสูงมากเนื่องจากเป็นฝ่ายที่แพ้สงครามแล้วก็ไหนจะโดนระเบิดลงแล้วก็โดนระเบิดปรมาณูอีกสองแห่งคือตอนนั้นต้องเรียกว่าเอ่อบ้านเมืองอยู่ในจุดต่ำสุดจริงๆก่อนที่เขาจะกลับมาได้ในเวลาอันรวดเร็วทีนี้เอิ่มตัวของ
อือฮึ อือฮึ
Totto Chan เนี่ยเด็กหญิงข้างหน้าต่างเล่มเนี้ยถ่ายทอดมาจากประสบการณ์จริงของผู้เขียนด้วยไง
อืมเป็นอัตชีวประวัติใช่ไหมอ่า
อืมก็แต่เขามาเล่าในรูปแบบของวรรณกรรมที่ทำให้อ่านง่ายแล้วก็สนุกชวนติดตามก็คือ Totto Chan เนี่ยถูกไล่ออกจากโรงเรียนเก่าขณะที่เรียนอยู่ชั้นประถมหนึ่ง
อือฮึ
เพียงเพราะความซุกซนตามประสาเด็กอะนะแต่ครูกลับคิดว่าเป็นการแบบกวนเพื่อนร่วมชั้นก็เป็นสาเหตุทำให้ต้องหาโรงเรียนใหม่
อ่า อ่า
ก็มาเป็นโรงเรียนโทเมโอเป็นโรงเรียนที่ใช้ตู้โดยสารรถไฟเป็นห้องเรียนแล้วก็มีครูใหญ่ที่เข้าใจเด็กอย่างครูบาโยชิ
อ่า
แล้วก็ระบบการเรียนการสอนของโรงเรียนนี้มันแตกต่างจากโรงเรียนทั่วไปคือเด็กสามารถเลือกเรียนตามลำดับความชอบของแต่ละคนที่นี่ทำให้ Totto Chan กับเพื่อนๆของเธอเนี่ยได้ค้นพบความฝันและสามารถสร้างฝันนั้นให้เป็นจริงได้เมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่
อ่า
ก็ต้องบอกว่าครูเนี่ยก็มีผลเยอะใช่ไหม
อือฮึ
แล้วครูที่เข้าใจเด็กก็เนี่ยจะส่งผลทำให้ต่อยอดทำให้เกิดสร้างบุคลากรที่มีประสิทธิภาพทำให้เธอเนี่ยไม่เคยลืมจนถึงทุกวันนี้ก็
อือฮึ
กลายมาเขียนหนังสือเล่มนี้ทำให้พวกเราได้อ่านกันนะครับ
อืม อือฮึก็อย่างที่หมวกพูดถึงเนื้อเรื่องนะพี่ก็เลยไปดูเรื่องของเขาเรียกว่ามีคนเนี่ยถึงขนาดทำวิจัยเลยนะเรื่องเนี้ย
เออ
เออเพราะว่าเพราะว่าความลุ่มลึกของของตัวหนังสือ Totto Chan เนี่ย
อืม
เออแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันแปลไปภาษาไปหลายภาษาเนี่ยแล้วก็กระจายไปสู่ทั่วโลก ตัวหนังสือเนี่ยมันมีอยู่หลายสาเหตุ อย่างสาเหตุที่หนึ่งเนี่ยที่หนังสือเนี่ยมันดังเพราะว่ามันเป็นการถ่ายทอดที่เรียบง่ายอย่างที่หมวกบอก แต่มันเรียบง่ายชนิดที่ว่าแม้แต่ผู้ใหญ่เขียนแต่เหมือนราวกับว่าถ่ายทอดออกมาจากเด็กจริงๆอ่ะ
อืม
ไม่ได้เอาคติในในความโตของเขาอ่ะ
อืม
เออมาใส่ลงในหนังสือไง
ครับ
และอย่างที่สองเมื่อกี้ความลุ่มลึกของตัวละครครูใหญ่
ครับ
โรงเรียนที่ชื่อว่าโทโมเอะกาคุเอ็นเนี่ยจะมีครูใหญ่ชื่อโซซากุโคบายาชิ
อืม
อ่าคนคนนี้เขาวิเคราะห์มาว่าแบบฉบับการเรียนเดิมๆที่เรารู้จักอ่ะที่ญี่ปุ่นรู้จักนะในช่วงสงครามก่อนสงครามโลกครั้งที่สองก็คือการตั้งหลักสูตรขึ้นมาแล้วก็ให้เด็กทุกคนน่ะเดินไปตามหลักสูตรถูกไหม
ครับ
แต่เด็กทุกคนน่ะมันมีความแตกต่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นต่อให้ต่อให้ Totto Chan ที่ถูกไล่ออกจากโรงเรียนเพราะความเป็นตัวของตัวเองจนเกินไปเนี่ยก็ยังถูกมาปรับให้เข้ากับโรงเรียนโทเมโอะแห่งนี้
อ่า
การยึดเด็กเป็นศูนย์กลางไงทำให้ครูใหญ่เนี่ยสามารถพัฒนาเด็กของเขาได้อย่างจริงๆอ่ะเออแล้วมันเป็นการสื่อสารของความที่รักเด็กด้วยหัวใจจริงๆและเรื่องของที่สามก็คือการเอาชนะของเด็กน้อยหมายความว่าต่อให้หนังสือเนี่ยมันจะพูดถึงความไร้เดียงสาของเด็กซึ่งไม่น่าจะมีอะไรอ่ะแต่ตามสไตล์ของญี่ปุ่นถูกไหมมันจะแฝงความเอาชนะต่ออุปสรรคเสมอ
ครับอืม อ่า
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่โทโมเองเนี่ยต่อให้มันมีการวางแผนการเรียนของคุณครูโซซากุก็ตามแต่เธอเองก็ต้องเอาชนะความยากและ challenge ของบทเรียนที่คุณครูให้ไงยังไงก็ต้องใส่ความเป็นวิชาการลงไปอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเธอต้องเอาชนะจนสุดท้ายแล้วเธอปรับให้มันเป็นความเพลิดเพลินในการแสวงหาความรู้ได้
ครับ
คือแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องแบบเอาชนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่สุดท้ายก็คือความพยายามที่เลี่ยงไม่ได้เพราะต่อให้คุณครูจะพยายามดึงเด็กออกจากสงครามเท่าไหร่ก็ตามแต่สุดท้ายแล้วสงครามก็เข้าไปในโรงเรียนอยู่ดีอันนี้ก็ต้องไปดูว่าตัวหนังสือจริงๆเนี่ยเขาจะจบยังไงในช่วงเวลาที่ยากอย่างนี้ก็ส่วนอันเนี้ยจะไม่ได้สปอยเพราะว่าจะเก็บพื้นที่ไว้ให้คนที่ไปดูหนังได้ไปลุ้นเอานะครับ
อ่าโอเค แล้วสำหรับเรื่องนี้จะไปดูโรงหรือจะรอสตรีมมิ่งครับ
ก็คิดว่าไปดูนะอ่าเพราะว่านอกจากจะคุ้นเคยกับ Totto Chan แล้วก็รู้สึกว่า
อืม
อ่าไปไปดูคนทำดนตรีประกอบ เพราะว่ายังไงหนังหนังญี่ปุ่นเนี่ยที่ดีคือดนตรีประกอบอ่ะมันต้องอินเขาเรียกว่ากินใจด้วยเออ
อืม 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 อืม
พอรู้สึกว่าคนทำดนตรีประกอบเรื่องนี้จะชื่อยูจิโนมิ
อืม
ซึ่งเป็น compose ในในจิบลิด้วยนะในเรื่อง Whisper of the Heart
อืม
คิดว่าเรื่องนี้น่าจะมีดนตรีประกอบที่ซึ้งกินใจบวกกับความเป็นหนังของ Totto Chan อยู่แล้วแล้วหมวกนะครับ
สำหรับตัวผมเองคิดว่าจะรอสตรีมมิ่งครับ <laughs> คือไม่ใช่ว่าไม่อยากไปดู อยากไปดูแต่เราอยากจะอ่านหนังสือก่อน
อ่าอ่านเลยก็ได้นะตอนนี้
เออ ต้องบอกงี้ก่อนแล้วกัน ถ้าอ่านตอนนี้เลยอ่านเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบอ่านก่อน ถ้าอ่านทันก็อ่านจบสองวันก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูในโรงแล้วกันอะไรอย่างนี้ แต่แต่ใจอะอยากอ่านหนังสือก่อนแล้วค่อยดูไงเออยังไม่ได้อยากรู้สึกว่าไปดูแล้วค่อยกลับมาอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้
อ่า
ก็สำหรับตัวที่เที่ยวนะ เรามาพูดคุยเกี่ยวกับที่เที่ยวกันดีกว่า
อ่า
สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวขอหยิบยกแหล่งอ้างอิงมาจาก The Cloud นะครับ ได้พูดถึงผู้แปลผุสดีนะครับ คนที่แปลภาษาไทยนะฮะ
อือฮึ
เขาได้เดินทางไปพูดคุยกับเทสึโกะที่ญี่ปุ่นก่อนแปล Totto Chan เป็นภาษาไทยในปีสอง
อื ม
สองห้าสองเจ็ด แต่ว่าภารกิจของนักแปลเนี่ยไม่ได้จบ ก็คือ สามสิบ กว่าปีต่อมาเนี่ยทางสำนักพิมพ์ผีเสื้อเนี่ยได้ตัดสินใจพิมพ์ตัว Totto Chan เด็กหญิงข้างหน้าต่างเป็นหนังสือภาพด้วย
อืม
โดยประกอบเรื่องราวดั้งเดิมกับรูปสี โดยหนังสือภาพเนี้ยได้มีการวาดภาพสีน้ำสไตล์ที่เรียกว่าอ่อนโยนละมุนละไมมาก โดยคนวาดก็คืออิวาซากิชิฮิโร่ ปัจจุบันเป็นศิลปินผู้ล่วงลับนะครับ ก่อนที่เทสึโกะจะเริ่มเขียนหนังสือ
อือฮึ
แต่ภาพตรงเนี้ยมันช่วยเหมือน support มันทำให้เรื่องราวอ่ามันชวนเหมือนสร้างจินตนาการให้เราเห็นภาพได้ชัดขึ้น
อืม
สำหรับสถานที่ก็เลยมีการเดินตามรอยเดินทางไปที่ชิฮิโร่อาร์ตมิวเซียมที่อาซูมิโนะเพื่อไปเจรจาเรื่อง Totto Chan เล่มใหม่
อ่ะฮะ
แม้ว่าตัวเรื่องราวอ่ะมันจะเกิดที่โตเกียวแต่ปัจจุบันของกรุงโตเกียวอ่ะมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปหมดแล้ว จริงๆจะทำให้หวนนึกถึงชนบทใช่ไหมตัวพิพิธภัณฑ์ชิฮิโร่แห่งเนี้ยที่แรกอ่ะก็สร้างที่โตเกียวเนี้ยแหละเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนเป็นพิพิธภัณฑ์หนังสือภาพแห่งแรกของญี่ปุ่น
อืม
แต่ว่า ยี่สิบ ปีต่อมาพิพิธภัณฑ์แห่งเนี้ยเขาได้ย้ายแล้วก็สร้างขึ้นอีกเมืองหนึ่งก็คือเมืองอาซูมิโนะเรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งที่สองที่เกิดขึ้น เพราะว่าตำบลมัตสึคาวามุระเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรดึงดูดนักท่องเที่ยว มันจะเป็นเมืองเกษตรกรรม แล้วก็สิ่งที่ขึ้นชื่อของเขาอ่ะหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเขาก็คือเป็นแอปเปิลขึ้นชื่อ
อืม
ของเมืองนี้ ผู้บริหารท้องถิ่นเขาก็เลย ชวนให้มูลนิธิมาสร้างพิพิธภัณฑ์ชิฮิโร่มาเปิดที่นี่เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์สาขาย่อยอ่ะเป็นแห่งที่สอง
อ่า
แล้วมันก็บวกกับความบังเอิญว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองที่ คุณพ่อคุณแม่ของคุณชิฮิโร่เนี่ยมาทำเกษตร ช่วงหลังสงครามมันก็มีความเชื่อมโยงกันหน่อยของตัวผู้เขียนอยู่
อ่าฮะ
สำหรับตัวพิพิธภัณฑ์เนี้ยก็จะมีแน่นอนมีผลงานของคุณชิฮิโร่เยอะมากสำหรับใครที่เป็นแฟนหนังสือก็แนะนำว่าให้มาที่เมืองนี้นะแล้วก็จะมีนิทรรศการแล้วก็ห้องทำงานจำลองให้ดูด้วย นอกจากนี้สิ่งที่น่าสนใจอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าข้างในมีอะไรแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของตัวอาคารสถาปนิกการออกแบบหลังคาซึ่งมันจะเข้ากับ ลักษณะของภูเขาของความเป็นพื้นเมือง
อือฮึ
ความพิเศษของพิพิธภัณฑ์เนี่ยคือเข้าไปแล้วบางทีเราไม่ได้ดูแต่ว่าข้างในมีอะไรไงแต่เราต้องดูสถาปัตยกรรมมันจะเป็นสถาปัตยกรรมไม้แล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆมีการจัดเก้าอี้ตามมุมต่างๆก็นั่งดูชม ไม่อยากจะให้เร่งรีบเวลาที่เราไปเที่ยวที่นี่นะครับ
อือฮึ
นอกเหนือจากนิทรรศการแล้ววันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะมีอาสาของชุมชนมาอ่านหนังสือให้เด็กฟังด้วยแน่นอนมีเรื่อง Totto Chan แล้วก็มีเรื่องหนังสืออื่นๆอีกนะครับ
อ่า มีห้องเรียนจำลองด้วยไหม
อ่าแน่นอนสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือห้องเรียนจำลองนะทางอบต.นี่
อบต
ของเมืองนี้ <laughs> เขา เขาไม่พลาดนะครับก็คือได้รับบริจาคตู้รถไฟเก่าจากบริษัทรถไฟของจังหวัดนางาโนะมาสองตู้
อ่า
ก็แบ่งเป็นพื้นที่สวนสาธารณะข้างพิพิธภัณฑ์มาทำเป็นโต๊ะโต๊ะโตะจังสแควร์
อืมเจ๋งเจ๋ง
ใช้ตู้รถไฟเป็นห้องเรียนจำลองของ Totto Chan หนึ่งตู้หนึ่งเนี่ยเป็นห้องเรียนส่วนอีกตู้เป็นห้องสมุด อ่าก็มีโต๊ะเก้าอี้สั่งทำพิเศษโรงเรียนช่างไม้ของใช้ต่างๆในสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นกระติกน้ำกระดานชนวนเป้ หรือลูกคิดในยุคหลังสงครามโลกใหม่ๆแล้วเขาก็จะจัดกิจกรรมต่างๆที่สำหรับเด็ก
อืม
ตลอดทั้งปียกเว้นเฉพาะช่วงฤดูหนาวเมืองนี้มันจะค่อนข้างสัญจรลำบากนิดหนึ่งในช่วงนั้น
อ่าฮะ ไปนั่งกินไก่ย่างได้ไหม
<laughs> ไม่ได้อยู่ในแบบสวนสาธารณะ
ไก่ย่างรถไฟแบบนึกนึกถึงแบบว่า
ชูโรส อ๋อ
<laughs> เวลาผ่านตามตามจังหวัดต่างๆก็จะมีไก่ย่างมาขาย
อ๋ อ <laughs> โอเค ก็สำหรับที่เที่ยวก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจสำหรับใครที่ชื่นชอบรายการนะครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ติดตามช่องของเราได้นะครับสำหรับตัวรายการหนังพาเที่ยวนอกจากนี้เราจะมีตัวรายการอื่นๆนะครับพาเที่ยวหรืออะไรก็เดี๋ยวลองติดตามดูกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ